สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสี่สาม จุด บวกเพิ่มขึ้นมา สิบสองจุดสองหก จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทโดยประมาณ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้เซ็ตก็มีการฟื้นตัวกันขึ้นมา ก็มีแรงซื้อกลับกันในหุ้นขนาดใหญ่ หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นการปรับตัวลดลงตลอดทั้งสัปดาห์ โดยการประชุมครม.ในวันนี้ก็มีมติที่จะผ่าน หลักการของการเยียวยาให้กับทางด้านของลูกจ้าง แล้วก็ผู้ประกอบการในพื้นที่ หก จังหวัดก็คือกรุงเทพมหานคร แล้วก็ปริมณฑลที่ ต้องมีการ ปิดทำการกันไปชั่วคราวเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน ขณะที่ทางด้านของจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ก็ยังคงสูงอยู่ อยู่ที่ สี่พันหกร้อยหกสิบสอง ราย ทางด้านตลาดหุ้นภูมิภาคเอเชียวันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นการปรับตัวลดลงมา ก็กดดันจากการแพร่ระบาดของโควิดในภูมิภาคหลายๆประเทศ ที่ก็กระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็คือกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ขนส่ง วัสดุก่อสร้าง พลังงาน และก็การเงิน ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงวันนี้ก็คือกลุ่มประกัน โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้ ก็มีทางด้านของ Delta บวกขึ้นมาได้ สี่จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ก็ส่วนหนึ่งได้อานิสงส์จากการที่ค่าเงินบาทนั้นมีการอ่อนค่ามาอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ก็หลุด ไปอ่อนค่าลงไปต่ำกว่า สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์แล้ว ทางด้านของหุ้นในกลุ่มเหล็กก็มีทางด้านของ ที เอส ที เอช บวกขึ้นมา สิบหกจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ City บวกขึ้นมา สิบสองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ สามชัยสตีลบวกขึ้นมา สิบสองจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพิ่มบวกขึ้นมา เก้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ บี เอส บี เอ็ม บวกขึ้นมา แปดจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มิล บวกขึ้นมา แปดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ที จี Pro บวกขึ้นมา หกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แรงหนุนจากราคาเหล็กที่วันนี้ก็มีการปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมา ส่วนทางด้านของสีไทยวันนี้ก็บวกขึ้นมา ห้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีการฟื้นตัวขึ้นหลังจากย่อตัวกันลงมาก่อนหน้านี้ โดยคาดการณ์กำไรในไตรมาสสองนี้คาดว่าจะเติบโตได้ดีกว่าปีก่อน ซึ่งตอนนี้บริษัทเองก็อยู่ในระหว่างศึกษาเรื่องของธุรกิจเม็ดพลาสติก เพื่อที่จะเอามาใช้ต่อยอด ในอุปกรณ์การแพทย์แล้วก็รถยนต์ ทางด้าน เอ พี ซี เอส วันนี้บวกขึ้นมา ห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็บริษัทนั้นเตรียมที่จะแตกลายธุรกิจออกไปในธุรกิจพลังงาน แล้วก็โครงการพลังงานโซล่า แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของธุรกิจการผลิตชิ้นส่วนโลหะ ก็ยังคงได้รับคำสั่ง หรือว่าออเดอร์ผลิตใหม่ๆเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ก็ได้แรงหนุนมาจากการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมยานยนต์ ทางด้านของ เอส เค เอ็น วันนี้บวกขึ้นมา หกจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แรงหนุนมาจากยอดส่งออกที่ เพิ่มเติมแล้วก็เติบโตได้ค่อนข้างดี รวมทั้งมีการปรับราคาขายขึ้นมาด้วย แล้วก็ยังได้แรงหนุนมาจากเงินบาทที่อ่อนค่า รวมถึงต้นทุนลดลง หลังโรงงานกาวเดินเครื่อง ซึ่งหลายๆอย่างตรงนี้ก็ เลยน่าจะหนุนให้แนวโน้มผลประกอบการในช่วงไตรมาสที่สองนี้เติบโตได้ดี ทางด้านหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้ ก็มีทางด้านของ เอ ดับเบิลยู ซี ติดลบไป สองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นการปรับตัวลงต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ หลังจากที่ผู้ผู้บริหารนั้น ก็ระบุว่ายังไม่มีข้อสรุปเรื่องของการเข้าซื้อกิจการของเอ่อเข้าซื้อกิจการ F เอส เอฟ ดังที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้แต่อย่างใด ส่วนทางด้านของ ที บี เอส พี วันนี้ก็ราคาหุ้นลงไป สี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็เป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ ปรับขึ้นไปแรงจากแรงเก็งกำไรของการที่ บริษัทสบายนั้นเข้าเทคโอเวอร์กิจการของ ที บี เอส พี โดยซื้อหุ้นจากทางด้านของ ที เค เอส มานั่นเอง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ